สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูหลวงพ่อเปี่ยมวัดทุ่งเหียงนะครับ ก็เป็นเกจิทางชลบุรีนะ หน้าตาเหรียญจะเป็นประมาณนี้นะ จุดพิจารณาคร่าวๆของผมนะครับ ผมจะจดจำใบหน้าหลวงพ่อนะ เป็นประมาณนี้นะครับ ในองค์ที่สวยๆนะครับ สามารถพิจารณาจากริ้วนะครับ ริ้วบริเวณริมฝีปากของหลวงพ่อนะ ริ้วลายองค์นะครับ เกิดจากการแกะแม่พิมพ์นะ แล้วก็เส้นแตกนะครับ คมๆเป็นธรรมชาตินะ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ พื้นเหรียญคือด้านหลังหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ตัวอักษรคมๆนะครับ มีมิติลึกคมชัดนะ เม็ดไข่ปลานะครับ เรียงกันเป็นธรรมชาตินะครับ โอเค แล้วก็จุดสำคัญด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็คือทรงหูนะ นี่ครับ ทรงหูจะขึ้นเป็นประมาณนี้นะครับ มีเว้าจิกเข้าไปทั้งสองข้างนะ ด้านขวามือนะครับ แนวนี้นะ ธรรมชาติของเหรียญดีนะครับ ด้านหน้านะ เรียบตึงนะครับ พิมพ์คมชัดนะครับ คร่าวๆด้านหน้าเหรียญประมาณนี้นะครับ พลิกไปดูด้านหลังนะ เป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะ ไม่มีรอยถอดนะครับ สังเกตเม็ดไข่ปลาคมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เม็ดไข่ปลานะ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ รอยแกะบล็อกนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ตรงคำว่าวัดทุ่งเหียงนะครับ มีเส้นเกินคมๆนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ และบริเวณพื้นเหรียญด้านหลังเนี่ยนะครับ พื้นยันนะครับ จะมีคล้ายๆเป็นเส้นสายฝนนะครับ ตัวอักษรนะครับ คมชัดนะ ธรรมชาติเบสิกของเหรียญแท้เลยนะครับ แล้วก็จุดสำคัญนะครับ ดูที่หูเหรียญนะครับ รุ่นนี้นะ หูเหรียญด้านหลังก็จะเป็นทรงแนวๆนี้นะครับ มีการเจาะปิ้นๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะ ช่วยพิจารณาได้นะครับ เนี่ยครับ ลักษณะโลหะนะครับ การเจาะหูด้านหลังปิ้นๆนะ พื้นหูจะเรียบตึงนะครับ เนี่ย แล้วก็บริเวณนี้นะครับ ไม่ใช่รอยถอดนะครับ หูเหรียญจะปิ้นๆนะ เอียงๆดูนะครับ หน้าหลังเหรียญก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจบกันที่ตัวตัดนะครับ จากหน้าเหรียญไปขวามือนะครับ ตัวตัดเป็นประมาณนี้นะครับ ธรรมชาติของฟันตัดนะครับ อาจจะไม่ได้ฉีกขาดมากนะครับ แต่ก็มีฉีกขาดนะ นี่ครับ ฟันตัดเป็นธรรมชาตินะครับ ตัดไม่ถี่จนเกินไปนะครับ ของยุคปี 17 นะ ฟันตัดนะ เนี่ย บริเวณนี้นะครับ ฟันตัดไม่ถี่เกินไปนะ พลิกไปด้านซ้ายมือนะครับ ฟันตัดเป็นประมาณนี้นะ จากหน้าเหรียญนะครับ นี่ฝั่งนี้สังเกตง่ายเลย นี่ครับ ฟันตัดนะ เป็นบ้างๆนะครับ มีธรรมชาติได้เห็นนะครับ ถึงจะไม่ได้ฉีกขาดมากนะ แต่ฟันตัดเป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ถี่ยิบเกินไปนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย เป็นบ้างๆอยู่บ้างนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดทุ่งเหียงนะครับ ของจังหวัดชลบุรีนะ ก็พี่ท่านใดมีนะครับ ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปภาพมาชมกันได้ที่ Line ID @tay5051 นะครับ @tay5051 นะเป็นตัวแอดด้านหน้านะครับ ก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโสธรยอดนิยมนะครับ และพระเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับ ก็พี่ท่านใดมีพระนะครับ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ขอบคุณครับ